คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็ อยู่กับผมนายTEEZYนะครับ ในรายการ TEEZY's Game Channel นะครับ ก็พอดีเขาจะแลกกิฟต์นะครับก็เลยมา เปิดกล่องกันต่อนะครับ ก็แลกกับคนกูอินดี้ครับนะครับ กูก็อินดี้ครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ แต่ต้องถามก่อน ก็ กล่อง150คุ้มกว่านะครับไออีกกล่องหนึ่งมันแพงอ่ะ เนี่ยมันเท่าไหร่วะ243มันโคตรแพงเลย นะครับ ก็ มันอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะว่าตอนนี้นี่ มันเปิดถาวรแล้วนะครับ เยดโดเกตมิดฟอร์จูนเยดอยากได้พอดีเลย ผมรอ skin นี้มันลดราคาอยู่นะแต่ไม่ลดสักทีแต่สุ่มกล่องได้ก็แจ่มเลยครับมิดฟอร์จูนว่า skin นี้สวยที่สุดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดเพิ่มอีก3กล่องนะครับ300บวกนะครับเขาอยากได้300บวก แทงโก้ดวิเต็ดเฟส ผมว่าไม่ถึงอ่ะเท่าไหร่วะ แทงโก้ คิดว่า150ป่าวะ150วะ อ้าวเฮียพิมพ์ตั้งนานพิมพ์ไทย เศร้าเลยนะครับ เดี๋ยวตีบอกกล่องรอให้เลยครับเดี๋ยวเอา Legendary ให้นะครับ ก็นิดนึงนะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับก็แจ้งข่าวนะกูจะแจ้งทำไมคลิปแรกกูยังไม่ได้ลงเลย ช่างมันเถอะถึงจะแจ้งช้าก็ช่างมันนะครับแต่ว่าวันที่อัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปแรกลงนะครับ ก็ไอคลิปแรกก็ไอคลิปที่ แล้วมันก็กลับมานะครับ อันนี้เป็นคลิปที่2นะครับที่หลังจากแลกกิฟต์เนาะก็เป็น Mystery Gift 1กล่องนะครับแล้วก็ Mystery Gift 1กล่องแล้วก็ Mystery Box อีก3กล่องนะครับก็ ฝอยก่อนนะครับ ฝอยอะไรล่ะเปิดก่อนเลยแล้วกัน นี่เอากล่องแรกกล่องแรกกล่องแรก กล่องแรก เฟลยอดแลมมัด300ป่าวะ300ก็โอเคอะนะครับเฟลยอดผมไม่แน่ใจรู้สึกว่าจะไม่เปลี่ยนโอ้โห150ว่ะ ขาดทุนอีกแล้ว ขาดทุนอีกแล้ว นะครับก็ตอนนี้มี bundle ใหม่มานะครับ แจ้งก่อน skin ลดราคานะประจำสัปดาห์ละ2ครั้ง แต่คลิปนี้ ลงก็คงจะหมดไปแล้วนะครับ มีอยู่3 skin นะครับสนใจแค่ skin เดียวก็พอนะครับวอนสเกลควินนะครับลดครั้งแรกนะครับ ในรอบชาตินี้นะครับลดครั้งแรกนะครับผมซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับแค่นี้แหละนะครับแล้วก็ นะครับ Jurassic LOL Bundle นะครับก็ skin ชุด bundle อะไรอะชุดโบราณ ชุดจูราสสิกกับชุดไดโนเสาร์เป็น skin ชุดไดโนเสาร์นะครับ ก็จะมีตามที่เห็นนะไดโนนาจูราสสิกโชแกตอะไรเนี่ย พีซฮิสทอริกใช่ไหมว่าอย่างงี้ใช่ไหมมีโชแกตแอนดิเวียเลนตอนแล้วก็จูราสสิกคอกมาวนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะอันนี้ ไม่รู้ว่าผมไม่ซื้อ นะครับแต่ผมจะซื้ออันเนี้ย อันนี้เป็น bundle อันที่2นะครับก็ เป็นรวม skin ฟุตบอลนะครับ ก็จะมีนะสวิปเปอร์ลิสตาสไตเกอร์ลูเซียน อะไรเลดการ์ดทวิตเต็ดเฟดโกคิปเปอร์บิทแข้งเลดการ์ดคาตาลิน่าโกคิปเปอร์เมาไคซูเปอร์แฟนกากัสสไตเกอร์เอสเลียวออสตาอาคาลินะครับแล้วก็จะมี วอร์ดนะครับ แฮตติกไอคอนนะครับแล้วก็โกลเด้นโก วอร์ดนะครับ ก็ ไอพวก skin มันจะมี skin rare นะครับเนี่ยไอสี่ตัวเนี้ยนะครับ skin rare ลด 25% นะครับ นอกนั้นลด 50 นะครับ แล้วก็บอร์ดกับไอคอนเหมือนจะได้ฟรีนะครับ ลด 99% ก็ไม่เชิงฟรีอ่ะ ก็ประมาณ 1 RP อ่ะ ประมาณนั้นแหละ ประมาณ 1 ประมาณ 2 RP นั่นแหละ แต่ผมคิดว่าผมขาดค่อนข้างเยอะอยู่นะ bundle นี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะซื้อนะครับ เพราะว่า อยากได้ rare ก็คือ Striker Lucian Red Card Twisted Fate นะครับ ก็ไม่ใช่ Striker Lucian เนี่ย Striker Ezreal นะครับ Red Card Twisted Fate ไม่ใช่ดิ Red Card Katarina อะไรกูวะเนี่ย อยากได้ 2 อันนะครับ Superfan ก็ดี ก็โอเคอยู่นะครับ เกรียนดี กากัสผมไม่ค่อยมี skin สวยๆด้วยก็ไม่รู้ skin ไหนสวยนะครับ กากัส ผมตอนเนี้ยผมขาดอยู่ 5 skin นะครับ 5 skin 683 ก็ตีซะว่า 700 แล้วกัน ก็ตก skin แล้วประมาณ 120 นะครับ ได้วอร์ดด้วย ก็โอเคอ่ะ ก็ไม่แพงนะครับ ซื้อเลย โจ ค้าง อย่าทำอย่างนั้นไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม <laughs> ซื้อแล้วนะครับ ส่วน 3 skin นี้นะครับ skin Jurassic นะครับ ไอไม่ใช่ดิ Prehistoric นะครับ อ่านว่างี้เปล่าวะ สำหรับโชแกตนะครับ ผมว่า Battle Prime Battle Cat Prime โชแกต กับ Gentleman โชแกตสวยกว่านะครับ เปลี่ยนเยอะกว่าด้วย ไอ้3ตัวนี้มันไม่ค่อยเปลี่ยน skin ไม่ค่อยเปลี่ยน skill ไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ โชแกตเปลี่ยนแต่สี skill E นะครับ เรเนตอนรู้สึกจะไม่เปลี่ยนเลยนะ จะเปลี่ยนแค่มันเดิมๆมันก็เปลี่ยนอยู่แล้วอ่ะไอตอนที่ค่า fury มันขึ้นอ่ะ เดิมๆมันก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ของ skill นี้ไม่แน่ใจมันเปลี่ยนหรือเปล่า มันอาจจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนิดเดียวอ่ะนะครับ แต่ว่าโมเดลมันสวยนะผมว่า สำหรับเรเนตอนนะครับ มีสวยหลาย skin นะครับ มี Pool Party นะครับอันนี้ผมว่าสวยที่สุด แต่ว่ามันดูไม่ค่อยน่าเกรงขามเท่าไหร่ Scorched Earth นะครับ แล้วก็ Rune War นะครับ 3 skin นี้สวยนะครับ Blood Fury ก็โอเค แต่ว่าผมว่าไม่สวยเท่าอันอื่น เพราะว่ามัน ไอ้ดาบมันอะไม่ค่อยมีสีนะครับ Rune War เนี่ยผมว่ามันสวยตรงที่ว่าพอค่า fury ขึ้นเนี่ย ไอ้ คิตตันที่ตัวมันเนี่ย มันจะเปลี่ยนสีนะครับ มันจะเปล่งแสงสิไม่ใช่เปลี่ยนสีนะ มันสวยดี Scorched Earth นะครับ ก็สวยนะครับ แต่จระเข้มีลิ้นเนี่ยมันตัวเหี้ยชัดๆ <laughs> ลิ้น จริงๆ ลิ้นจระเข้นะครับ จะต้องติดอยู่บนเพดานปาก แต่ว่าจระเข้มันจะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับ อันนี้อาจจะเป็นผมไม่แน่ใจมีน้ำเค็มกับน้ำจืดนะครับสายพันธุ์หลักๆนะ มันจะมีสายพันธุ์หนึ่งที่มีลิ้น ก็ไม่รู้สินะ ก็มันเป็นตัวเหี้ยหรือจระเข้นะครับ ส่วน Prehistoric Anivia นะครับ ก็ ไม่รู้มันเปลี่ยนแค่ไข่อะไข่มันสวยดีนะ พอตายปุ๊บกลายเป็นไข่ไดโนเสาร์ฮาดี <laughs> แต่ผมว่าเนี่ย Black Frost Anivia สวยสุดนะครับ แล้วก็แม่งไม่ลดด้วย แม่งช้ำใจชิบหายครั้งแล้ว Anivia ผมมีแค่ skin เดียวนะครับ Bird of Prey นะครับ มี skin เดียวช่างมันนะครับ มีอะไรอีกวะ ไม่มีเนาะเปิดกล่องต่อนะครับ กล่องที่ 2 นะครับ Mystery Skin Riot Blitzcrank โอ้ยก็แจมอยู่ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ รู้สึกจะเป็น rare นะครับ โอ้ยพิมพ์ไทยยังไง Blitzcrank rare ครับ ถ้าจะไม่ผิดมันจะ 415 RP นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็แจ่มอยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ วันนี้นี่ ก็ถ้านับกล่องที่ส่งคลิปไปด้วยนะ ก็ได้ 415 2 skin แล้วนะ ก็ใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่ ก็แรมเป็ดอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะได้ 150 อันนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้อะไรก็ช่างแม่งไม่สนใจแล้ว 150 ก็เอา Oktoberfest Oktoberfest อะไรไม่รู้อะ กากัด พูดถึงกากัดก็ได้กากัดเลย กากัดผมไม่แน่ใจ skin อะไรมันสวยสุดอะ เซนต้าหรือเปล่า คือแต่ละ skin มันเปลี่ยนแค่ถังอะมันไม่ค่อยมีอะไรผมว่าอันนี้หรือเปล่า ไอเนี้ยไอ skin ESQ นี่มันย่อมาจากอะไรไม่รู้น่าจะเป็น ชื่ออาชีพของคนชิมไวน์หรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะ ESQ น่าจะประมาณว่าคนชิมไวน์แหละ ผมว่าอันนี้ก็สวยนะ ไม่รู้ดิ อันนี้ผมได้แต่แรกแล้วใช้นานแล้ว ผมรู้สึกไม่ค่อยสวย เดี๋ยวต้องไปลองดูก่อน ไอ้นี่ไม่รู้ดิ ซูเปอร์แฟนก็ใช้ได้อยู่ มันฮาดี กากัสผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ลืมดูราคา กากุดกากุดกากุด กากุด เท่าไหร่วะ 300แหละ skin มันก็ ถือว่าไม่นานมาก นะครับ300นะครับ ก็300 1อัน110 1อัน115 1อัน ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เปิดกันใหม่นะครับ เดี๋ยวใครจะแลกกิฟต์ก็บอกได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ